ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคนทุกท่านนะครับ ครับช่องเกษตรตามใจก็ได้มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ สไตล์ ตามเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ นะครับ ก็ซึ่งเป็นวันที่ 11 แล้วนะครับ วันที่ 11 ของเดือนมีนาคมพ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับท่านผู้ชมว่า หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วมานะครับที่ผมให้ดูไปว่าเพี้ยกระโดดลงนานะครับ หลังจากผมใส่ปุ๋ยไปได้2 วันนะครับ ใส่ปุ๋ยไปได้2 วันแล้วผมก็ มาเจอมาเห็นกับเพี้ยกระโดดลงนานะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่ามันไปขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม มัน มีเพิ่มหรือมันหยุดหรือ มันมีตัวอ่อนตัวแก่อะไรอย่างไงนะครับ ก็อันนี้ผมมายืน อยู่ที่แปลงนา ของผมเลยนะครับ ที่จะได้ให้ท่านผู้ชมมาดูกันวันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องย้ำก่อนว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แม้แต่น้ำผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่เหมือนฤดูนาปี ซึ่งนาปังเนี้ย มันไม่มีน้ำนะครับ ซึ่งอากาศก็เริ่มร้อนแล้วน้ำแห้งเร็วน้ำผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมก็ปล่อยอยู่ตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมผู้ดูมาได้หนึ่งอาทิตย์ละนะครับ ที่ว่าเพี้ยกระโดดลงนาแล้ว ยังไม่ฉีดยาเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ ครับก่อนที่จะให้ไปดูเพี้ยนะครับ ผมให้ดูข้าวผมก่อนนะครับท่านผู้ชมในณขณะนี้นะครับ นี่ ข้าวกำลังกินปุ๋ยได้เขียวก๊อบเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เพิ่งได้10 วันนะครับ10 วันวันนี้พอดีนะครับ ให้ไปดูกันก่อนนะครับนี่ภาพรวมนะครับท่านผู้ชม อันนี้รอยเท้าผมเหยียบมาเมื่อกี้นะครับ ปลายใบเขาก็เป็นมั่งนะครับนี่ท่านผู้ชม บางคนเห็นขนาดเนี้ยนะครับ ฉีดยาละนะครับ ทีนี้ผมให้มาดูนี่ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูเพี้ยนะครับท่านผู้ชม บังเอิญผมลงมาตรงนี้มาเจอนี่พอดีนะครับ ครับอันนี้ก็คือโรคใบขาวนะครับ ใบขาวตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าหนอนม้วนใบนะครับท่านผู้ชม หนอนม้วนใบนะครับ แล้วผมก็เจออยู่2-3 ต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก่อนที่จะไปดูเพี้ย ผมให้ดูก่อนนะครับหนอนม้วนใบ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่ทราบว่ามันจะมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ นี่มือผมบี้แตกนี่นะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ ตัวหนอนม้วนใบนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่หวั่นนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มาดูกันเลยนะครับ ดูกันภาพกว้างๆผมจะใช้กระเสียมนะครับจะใช้กระเสียมแบกเลยนะครับมันกว้างดีนะครับ กดไปเลยนะครับพืดนะครับท่านผู้ชม นี่ ให้ดูกันนะครับ แต่มันก็มีอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ มันก็ยังมีอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมันก็ไม่ได้ระบาดไปไหนนะครับ ผมมาดูกันภาพกว้างๆนะครับเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ ผมใช้ด้ามกระเสียมกดอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อาจจะตาลายมั่งนะครับพอผมต้องแหวกให้ดูหลายๆที่นะครับนี่ ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมเห็น2ตัวนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะครับท่านผู้ชม จากที่ผมให้ดูนะครับจากที่ผมให้ดู ไปวันนั้นนะครับ อันนั้นผมแค่เอามือแหวกนะครับท่านผู้ชม แค่เอามือแหวกยังเห็นหลายตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วในณวันนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ผมก็หันได้เห็น2ตัวนะครับ ท่านผู้ชม ผมให้ดูกันกว้างๆนะครับ ถามว่ามีไหมยังมีอยู่นะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะน้อยกว่าวันนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม มันจะน้อยกว่าวันนั้นแล้ววันที่ผมให้ดูวันนั้นนะครับ ที่1อาทิตย์ผ่านมาวันนี้นะครับท่านผู้ชม แล้ว ต่อไปเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วข้าวผมเนี้ยหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้ว นะครับหมด ฤทธิ์ตัวยูเรียเนี่ยนะครับท่านผู้ชม 4600 เนี่ยข้าวจะยิ่งต้นแข็งขึ้นนะครับ แล้วแมลงเขาเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมลดน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็จะเขียวตามธรรมชาติของเขานะครับท่านผู้ชม เขียวตามธรรมชาติคือ ข้าวเขาท้องนะครับคือข้าวเขาท้องถ้าข้าวเขาท้องเนี่ย ข้าวมันจะเขียวไปเรื่อยๆนะครับถึงจะหมดฤทธิ์ยูเรียแล้วก็ตามนะครับท่านผู้ชม เขาจะเขียวไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะมีที่ปุ๋ยตัวในไนโตรเจนในรูปลักษณะเม็ดนะยังอยู่นะครับ แต่ความเขียวเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตดูว่าถ้าตอนข้าวท้องเนี่ย ข้าวมันจะเขียวไปเรื่อยๆนะครับมันจะเขียวไปเรื่อยๆแต่ต้นเขาจะแข็งขึ้นนะครับแข็งขึ้นเพราะ หมด ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียหมดนะครับ นี่ผมกลับมาให้ดูอีกหลายๆที่นะครับท่านผู้ชม ดูกันหลายๆที่นี่ นะครับ ดูกันหลายๆที่ นี่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับผมก็ยังไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ มานี่ตัวนึงนี่ท่านผู้ชมขาวๆนี่ ลอยอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ซึ่งมันต่างกันแล้วนะครับท่านผู้ชมกับเมื่อที่ผมต้องย้ำ กับเมื่อที่1อาทิตย์ที่ผมได้ให้ดูมานะครับ แล้ว ฝนบ้านผมก็ไม่ตกนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าวันที่6ถึงวันที่8เนี่ยว่าพายุเข้านะครับบ้านผมไม่มีตก มีแต่ครึ้มนะครึ้มของวันที่8เนี่ยครึ้มหมดวันเลยแต่ฝนไม่ตกนะครับ อันเนี้ยนะครับผมเพิ่งบอกว่า แนวทางซ่องเกษตรตามใจ การปฏิบัติหรือการทำนะครับท่านผู้ชม การปฏิบัติหรือการทำนา เพราะ ผมเคยพูดแล้วนะครับ แมลงบางอย่างนะครับ มันสามารถหายเองได้โดยเราไม่ต้องไปฉีดสารเคมีนะครับโดยเราไม่ต้องไปฉีดอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม มันสามารถหายกันได้นะครับ ก็เพราะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เฝ้าอยู่แต่ ไม่เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยนะครับ แล้วฉีดยาละฉีดสารเคมีกันไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ ไม่ว่ากันไม่ว่านะครับไม่ว่ากัน มันห้ามความคิดกันไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมให้ท่านผู้ชมผู้ดูมาดูวันนี้นะครับ คือแนวทางของ ช่องเกษตรตามใจนะครับปฏิบัติมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ทำไมผมพึงไม่ใช้แต่สารเคมีนะครับท่านผู้ชม เพราะผมก็เคยพูดอยู่บ่อยครั้งการเรื่องใช้สารเคมีเนี่ยนะครับ มันทำให้ระบบนิเวศเสียหายด้วยแล้วก็ ทำให้เราไปใช้ต้นทุนนะครับท่านผู้ชม ไปใช้ต้นทุน ที่เราต้องไปซื้อสารเคมีมากำจัดนะครับ แล้วผมบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมได้เห็นข้อมูลมาเนี้ยนะครับ ได้เห็นข้อมูลมาเนี้ย ว่าทำไมต้อง จำกัดข้าวอายุเท่านั้นฉีดเท่านี้ ฤดูนึงฉีด5 ครั้ง6 ครั้งนะครับ นั่นแหละนะครับผมบอกได้เลยท่านผู้ชมผมบอกได้เลย แล้วผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะใช้สารเคมี ทำเพื่อนะครับท่านผู้ชม เลยเอาไม่อยู่นะครับ เลยเอาไม่อยู่เลยต้องไปใช้สารเคมีตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่งผสมกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ยาบางชนิดสารเคมีบางตัวเขาบอกเลยนะครับเขาบอกไว้ในสลากเลย ห้ามใช้ เกิน3 ครั้งต่อฤดูกาลหนึ่งเพาะปลูกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีใครบอกนะครับไม่มีใครบอกเหมือนช่องเกษตรตามใจนะครับมีแต่บอกแต่ยาตัวนั้นดีตัวนี้ชุดนี้เซตนั้นนะครับต้องเซตนี้เลยเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่มีใครบอกนะครับ มีแต่ช่องเกษตรตามใจที่พูดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือหลักการของ ช่องเกษตรตามใจทำมานะครับท่านผู้ชมปฏิบัติมา ผมอยากจะฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเป็นแค่ แง่คิดมุมมองอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หมองูตายเพราะงูนะครับ ควานช้างตายเพราะช้างเห็นเป็นข่าวมาแล้วก็มีนะครับ หมอยาเซียนยา ทำนา เจ๊ง เพราะ การทำนาการใช้สารเคมี มาก็มากนะครับ มาก็มาก อันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชม ได้ เอาไปคิดนะครับ เอาไปคิด ในแง่คิดมุมมอง ของการกระทำและการปฏิบัติของช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ที่ผมทำมาอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ผมปลูกพืชผักเนี่ยนะครับ มันยิ่งกว่าไหนๆนะครับ แล้วใบผักเนี่ยมันอ่อนกว่าข้าวขนาดไหน แล้ว แมลงอยู่กินกับผักเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือช่องทางและคือแนวทาง ที่เกษตรตามใจได้ทำมา ได้ประสบมานะครับ เพราะทุกอย่าง ที่ผมได้ทำคลิปไป หรือช่องเกษตรตามใจได้ลงคลิปไปเนี่ย 95% เป็นของ ช่องเกษตรตามใจทำมาทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้ดูแล้ว เรื่องเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลผมไม่ได้หวั่นนะครับ ผมถึงว่าบอกกับท่านผู้ชมไว้แล้ว มาประเมินสถานการณ์เป็นช่วงๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้แนวทางช่องเกษตรตามใจ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ